สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึงอยู่ในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 9เหรียญ เขารู้สึกว่าช่วงนี้เวลานี้คุณดูสวยดูหล่อมาก แล้วคุณใช้ชีวิตเหมือนคนที่โสดแบบโสดมากๆ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ เขารู้สึกเหมือนคุณกำลังเชื้อเชิญให้ใครคนอื่น หรือให้คนที่ผ่านมาพบมาเจอเข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์ เขาแอบมีความรู้สึกหึงหวงคุณอยู่ในนั้นนะคะ 2ดาบ และจากความหึงหวงนี้เองค่ะ มันเลยทำให้เขากำลังคิดที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้กำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความหึงความหวงการที่เห็นคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วใช้ชีวิตเหมือนคนโสด เขาคิดที่จะทำอะไรกับความรู้สึกนี้ในตอนนี้นะคะ 2ไม้เท้า คนคนนี้นะคะเป็นพลังงานของคนทางไกลได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้ เขากับคุณอาจจะเป็นเดทออนไลน์เป็นรักออนไลน์กันนะคะ เขากำลังมองหาช่องทางที่จะติดต่อคุณมา ดังนั้นจะรู้สึกว่าในตอนนี้คุณกับคนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นอิสระจากกันแล้วไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว และการติดต่อสื่อสารที่เคยใช้เคยเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างคุณกับเขาก็อาจจะถูกตัดขาดไปแล้วนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีการบล็อกกันหรือมีการปิดกั้นกันไปแล้ว ดังนั้นในช่วงนี้เวลานี้ เขาคนนั้นกำลังมองหาช่องทางที่จะติดต่อคุณมา เพราะความหึงหวงความที่รู้สึกว่าคุณดูสวยดูหล่อและทำตัวโสดมาก เขาเลยหาวิธีว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อสะกิดคุณ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำแบบนี้แล้วเขารู้สึกหึงคุณนะ 7ถ้วย จริงๆเขาไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในตัวคุณแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเขาเป็นคนที่เคยทำตัว เลือกได้มาก่อน คนคนนี้อาจจะทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ตัวเลือกทางเลือกหรือรักที่ไม่ได้มีแค่เราสองคน และเขาทำให้คุณรู้สึกว่าต่อให้คุณอยู่ตรงนั้น ต่อให้คุณจงรักภักดีต่อเขา ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหนก็ตาม เขาก็ไม่มีวันเลือกคุณ คุณเลยเดินออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วก็กลับมาทำตัวเองให้ดูดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อเขานะคะ คุณออกมาทำตัวเองให้ดูดีขึ้น พัฒนาตัวเองขึ้นเพื่อตัวของคุณเอง แล้วพอคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วไม่ได้มีเขาอยู่ในนั้นเลย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่า ไม่มีอะไรในชีวิตของคุณอีกแล้ว ซึ่งสิ่งนี้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะรับไม่ได้นะคะ เพราะเขามั่นใจมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่มีผลมีอิทธิพลต่อใจของคุณมาก คุณจะไม่มีวันหายไปจากชีวิตของเขา คุณจะไม่มีวันทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกถูกผลักออกมาอย่างที่เป็นในตอนนี้นะคะ 6 ดาบ จ๋ามองว่าจริงๆตอนนี้คุณ move on จากคนคนนี้ออกมาได้เกินครึ่งทางแล้วนะคะ อาจจะยังไม่สุดปลายทาง แต่ก็ move on ออกมาได้ครึ่งทางแล้ว คุณปล่อยวางความโกรธความเกลียด และกำลังพยายามเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง คุณอาจจะไม่ได้คิดที่จะไปเริ่มต้นใหม่ด้วยการสานสัมพันธ์กับใคร แต่คุณกำลังจะมีชีวิตใหม่ของตัวเอง อยู่กับตัวเองและใช้ชีวิตให้มีความสุขเท่าที่จะทำได้นะคะ ความรู้สึกของคุณ พอคุณปล่อย พอคุณไม่ได้ยึดติดผูกติดกับเขา มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเชื่อมโยงคุณกับเขาอีกแล้วทางความรู้สึกนะคะ ถึงแม้คุณกับเขาจะบล็อกกัน แต่จ๋ารู้สึกว่าคนคนนี้ยังแอบส่องแอบมองแอบดูโซเชียลหรือแอบดูชีวิตของคุณได้อยู่ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะติดต่อคุณโดยตรงไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ 2ถ้วย จริงๆคุณกับเขามีความเป็นคู่กันนะคะ คุณกับเขามีความเป็นคู่กันค่อนข้างชัดเจน และตัวเขาเองเขาก็เพิ่งรู้สึกตัวว่าเขารักคุณ อาจจะมาจากการที่คุณดูสวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วคุณไม่ได้เอาตัวเองมายึดติดผูกติดกับเขาเหมือนในอดีต มันเลยทำให้เขามองเห็นคุณค่าของตัวคุณ การที่เขาไม่ได้มีผลมีอิทธิพลอะไรต่อใจคุณอีก มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาชื่นชอบคุณแบบนี้ ดังนั้นคนคนนี้เขารู้ใจว่าเขารักคุณ เพราะคุณคือคนที่สามารถอยู่และดูแลตัวเองได้ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขารักกัน น่าจะมีช่วงหนึ่งที่คุณเอาตัวเองไปยึดติดผูกติดกับเขามาก จนเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรกับคุณก็ได้ คุณไม่มีวันหายไปไหน คุณไม่มีวันหนีไปไหน เพราะคุณรักเขามาก แต่พอในวันนี้คุณพร้อมปล่อย คุณไม่เอาแล้ว คุณไม่ทำอะไรเพื่อเขาแล้ว แต่กลับมาทำอะไรเพื่อตัวเองแทน มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า นี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขาเคยตกหลุมรัก เขาชอบคุณที่เป็นคุณอย่างในวันนี้ ดังนั้นคนคนนี้เขาเลยอยากกลับมาหาคุณในวันที่คุณรักตัวเอง อยากกลับมาหาคุณในวันที่คุณดูแลตัวเองได้ และเขากลับมาเพราะเขารักคุณนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่ไพ่ขึ้นมาทั้งหมดในตอนนี้ ถ้าหากกรณีนี้ ถ้าหากเขากลับมาแล้วคุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้ ขอให้คุณรักษาตัวตนของตัวเองเอาไว้ เป็นตัวของตัวเองอย่างในปัจจุบัน ไม่ต้องเอาตัวเองไปยึดติดผูกติดกับเขา ไม่ต้องทำอะไรแล้วห่วงความรู้สึกเขามากจนเกินเหตุ ขอให้คุณทำทุกอย่างที่คุณทำแล้วมีความสุข แล้วทำให้ตัวคุณเองมีคุณค่า มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปต่อได้ในระยะยาวนะคะ 8 ถ้วย วันนั้นคุณเป็นคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์เอง เพราะฉะนั้นจ๋ารู้สึกว่าการที่คุณสามารถใช้ชีวิตได้ดีและ move on มาได้เกินครึ่งทาง เพราะก่อนที่คุณจะเดินออกมาคุณทำใจมาแล้วในระดับหนึ่ง คุณทำใจคุณเตรียมใจมาแล้ว พอถึงวันหนึ่งที่คุณพร้อมคุณถึงเลือกเดินออกมา ดังนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณทำไม move on เร็วจังทั้งๆที่เพิ่งเดินออกมาจากชีวิตเขา แต่จริงๆคุณคิดมานานแล้ว คุณอยู่ตรงนั้นจนคุณอยู่ไม่ไหว แล้วในระหว่างที่คุณอยู่ไม่ไหวนั่นเอง ความรู้สึกความรักที่คุณมีให้กับเขา มันก็ลดลงเรื่อยๆ นี่เลยเป็นเหตุผลที่คุณสามารถอยู่ได้ดีเร็ว ทั้งๆที่เพิ่งเดินออกมา ไม่ใช่ จริงๆคือคุณทำใจมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเดินออกมาปุ๊บฉันเก่งทันที แต่เขาไม่เคยรู้ว่าคุณทำใจมานานแล้วนะคะ 7 ไม้เท้าจ๋ามองว่าตอนนี้เป็นตัวคุณนะคะ ที่อาจจะบล็อกเขาปิดกั้นเขาไม่อยากให้เขารับรู้เรื่องของคุณ หรือคุณอาจจะไม่อยากรับรู้เรื่องของเขาอีกแล้ว ดังนั้นเขาอาจจะมี account อื่น หรืออาจจะมีคนอื่นคอยสอดส่องชีวิตของคุณให้ แต่อาจจะไม่มีทางติดต่อคุณได้โดยตรง ซึ่งตอนนี้เขากำลังมองหาช่องทาง มองหาจังหวะ มองหาว่าจะติดต่อคุณได้ในช่องทางไหนบ้าง เพราะเขาไม่อยากผ่านใครหรือไม่อยากให้ใครเป็นตัวกลางนะคะ เขาอยากพยายามหาช่องทางที่ติดต่อคุณโดยตรงได้ก่อน แล้วเขาถึงจะติดต่อคุณมานะคะ 3 ดาบ ในตอนนี้เวลานี้นะคะ จ๋ามองว่าเขามีความหึงหวงคุณมาก มีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีคนอื่น คุณกำลังจะมีใครมาแทนที่เขา ซึ่งมันทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากนะคะ ซึ่งจ๋ามองว่ามันเป็นความมโนของเขา เพราะจากพลังงานที่ขึ้นมาคุณยังไม่ได้คิดที่จะมีใครใหม่ คุณยังไม่คิดที่จะกลับไปหาเขาด้วยซ้ำ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครด้วย แต่สำหรับเขาคนนั้นในตอนนี้เวลานี้พอคุณมีความสุขอยู่ได้ดีสวยขึ้นหล่อขึ้น มันกลับทำให้เขาคิดว่าคุณมีคนอื่น ทั้งๆที่นิสัยนี้เป็นนิสัยของเขามากกว่านะคะ ที่ชอบมีตัวเลือกทางเลือกในชีวิต ดังนั้นในตอนนี้บอกได้เลยว่าเขามีทั้งความหึงหวงคุณ มีทั้งความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจที่คิดว่ามีใครมาแทนที่เขาแล้ว ดังนั้นนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเขารักคุณ แล้วอยากหาทางติดต่อคุณมานะคะ 9ไม้เท้า แต่จ๋าเห็นพลังงานของการบล็อกของฝั่งคุณที่มันแน่นหนามากๆ มันไม่ใช่แค่การบล็อกการปิดกั้นจากเขา แต่เหมือนคุณบล็อกการติดต่อสื่อสารหรือบล็อกการมองเห็นจากหลายๆคนหลายๆฝ่าย หรือคนที่อยู่รอบตัวเขาด้วยนะคะ บางคนคุณอาจจะปิดโซเชียลไปเลยด้วยซ้ำ แต่เขาอาจจะไปตามสืบชีวิตคุณจากคนอื่น ที่อาจจะยังพอรู้อยู่บ้าง ซึ่งรู้จริงบ้าง ไม่รู้จริงบ้าง พอคุณบางคนปิดโซเชียลไป พอบางคนคุณบล็อกทุกอย่างที่ทำให้เขาเชื่อมโยงมาถึงคุณได้ เขายิ่งคิดยิ่งมโนว่าคุณมีคนใหม่ คุณเลยไม่อยากให้เขารู้ คุณอาจไปทำ Facebook ใหม่ IG ใหม่ เพื่อเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้ ดังนั้นความที่เขาไม่สามารถมองเห็นคุณ ไม่สามารถรับรู้เรื่องคุณได้ มันยิ่งทำให้เขาดิ้น ยิ่งทำให้เขาอยู่ไม่ได้ แล้วมันยิ่งทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ 8 ดาบ ตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าเขาอึดอัดมาก ถ้าหากกรณีที่คุณเป็นคนบล็อกเขาอยู่ เขาอึดอัดมาก ไม่รู้จะต้องทำยังไง แล้วถ้าหากในตอนนี้เขาไม่สามารถรู้เรื่องคุณได้เลย ไม่ว่าจะจากใครหรืออะไรก็ตาม คนคนนี้ยิ่งอึดอัดยิ่งทรมาน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะละความพยายามนะคะ เขายังจะพยายามตามหาคนที่สามารถติดต่อคุณได้ หรือพยายามตามหาคุณให้ได้ ไม่ว่าช่องทางใดก็ช่องทางหนึ่ง คนคนนี้ยังไม่หยุดการค้นหาหรือการตามหาคุณนะคะ เพราะเขาไม่ยอมที่จะปล่อยให้คุณหายไปจากชีวิตง่ายๆอย่างแน่นอน The Emperor เขาคนนี้เป็นคนที่ดื้อดึง เพราะฉะนั้นนะคะ เขามีทั้งความหึงหวง มีทั้งความเจ็บปวดเสียใจ ที่เขาคิดเอาเอง มโนเอาเองว่าคุณมีคนอื่นแทนที่เขา แล้วคุณก็ยังมาบล็อกเขาปิดกั้นเขาทุกช่องทาง ในตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้ภายใต้ความนิ่งความเฉยความไม่เป็นอะไรของเขา แต่ในใจของเขาร้อนรุ่ม แล้วยิ่งคุณหายออกไปจากเขาไกลเท่าไหร่ คนคนนี้ยิ่งรู้ตัวว่าเขารักคุณมากเท่านั้นนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขา เดี๋ยวมันมีพลังงานของการบล็อกกันที่ค่อนข้างแน่นหนาจากฝั่งของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจ๋าขอเปิดเพิ่มอีก6ใบว่า ในเมื่อคุณบล็อกเขาแน่นหนาขนาดนี้ เขาจะหาทางติดต่อคุณมาได้ไหม หรือเขาจะตามหาคุณเจอไหม เรามาลองเปิดเพิ่มอีก6ใบนะคะ 5เหรียญ จ๋าว่าจริงๆมันยังมีช่องทางอยู่นะคะที่จะหาคุณเจอ เพียงแต่ตอนนี้เขายังนึกไม่ออก แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะจ๋าคิดว่าคนคนนี้เขาจะหาเธอเจอ คุณยังไม่ได้ปิดกั้นเขาในทุกช่องทาง คุณอาจจะปิดทุกช่องทางที่คุณนึกถึงแล้ว แต่มันอาจจะมีบางช่องทางที่คุณคิดว่าเขาไม่น่าจะรู้ไม่น่าจะหาเจอ แต่คนคนนี้จะหาเจอนะคะ เพราะกุญแจอยู่ตรงนี้ เพียงแต่ตอนนี้เวลานี้เขามัวแต่จม มัวแต่ดิ้นหาคนใกล้ตัวอยู่ ดังนั้นเขาอาจจะยังไม่เจอไม่เห็นวิธีที่จะหาคุณหรือติดต่อคุณได้ แต่สุดท้ายคนคนนี้จะหาเจอนะคะ 3ถ้วย ในตอนนี้เขาพยายามที่จะหาจากคนรอบตัวคุณก่อน หาจากเพื่อนของคุณ หาจากเพื่อนของเขาที่เคยรู้จักคุณ เขากำลังเข้าไปวนเวียนในชีวิตของคนเหล่านั้น เพื่อดูว่าคนเหล่านั้นสามารถติดต่อคุณได้ไหม หรือมีใครพูดถึงคุณบ้างไหมกับการหายไปของคุณ ในตอนนี้เขาพยายามอยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้นนะคะ กลุ่มคนที่เคยรู้จักคุณ ราชินีถือดาบ แต่จ๋าก็รู้สึกว่าคนที่รู้จักคุณและรู้จักเขา ในตอนนี้ก็ถูกคุณปิดกั้นเช่นกัน คุณตั้งใจที่จะปิดกั้นทุกคนที่จะติดต่อมาหาคุณได้ แต่ไพ่ใบแรกมันขึ้นมาชัดว่ามันยังมีช่องทางที่คุณคิดไม่ถึงแล้วเดี๋ยวเขาจะหาเจอนะคะ แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นช่องทางที่เขาพยายามไปคลุกคลีช่องทางของคนที่เคยรู้จักคุณตอนนี้คุณปิดกั้นคนเหล่านั้นอยู่นะคะ ไม่มีใครตามหาคุณเจอเช่นกัน The Hangman เขาอาจจะนิ่งอาจจะพักไปสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อไปตั้งหลักตั้งสติหลังจากที่เขาพยายามทำยังไงก็ไม่สามารถตามหาคุณเจอ หรือไม่สามารถที่จะหาวิธีเจาะเข้าถึงคุณได้ เขาอาจจะนิ่งเงียบไปสักระยะหนึ่งซึ่งไม่นานนะคะ แล้วก็จะกลับมามีสติ แล้ววันที่เขามีสติเขาจะหาเจอว่าเขาจะติดต่อคุณได้ในทางไหน ไนท์ถือเหรียญแล้วในวันที่เขา หาช่องทางนี้เจอ เขาจะติดต่อคุณมาด้วยอาการที่สุภาพ มีเหตุมีผล และพยายามไม่ให้คุณตกใจหรือทำให้คุณตกใจน้อยที่สุด แล้วจะมีการขอร้องอ้อนวอนคุณสารพัดวิธี ให้คุณยอมคุยกับเขา ให้คุณยอมสนทนากับเขาก่อน เขาจะพยายามทำทุกอย่างจริงๆนะคะ 5ถ้วย สุดท้ายคุณจะต้องกลับมานั่งชั่งใจอีกครั้งนะคะ ในวันที่คุณได้คุยกับเขาจะรู้สึกว่าคุณอาจจะมีความใจอ่อน คุณอาจจะรู้สึกหวั่นไหว คุณอาจจะรู้สึกสงสารเขา คนคนนี้จะเอาความสงสารเข้ามาเป็นเหยื่อล่อให้คุณกลับไป แต่เหตุผลที่เขาต้องใช้ความสงสารนั่นก็เพราะเขารักคุณและเขา เขาอยากได้คุณกลับไปเป็นคนรักจริงๆ ไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆจากคุณเลยนะคะ ดังนั้นในวันที่เขาหาคุณเจอ ในวันที่เขาติดต่อคุณได้ สิ่งที่คุณจะเกิดความรู้สึกที่คุณจะมีนั่นก็คือความรู้สึกสงสารเขา ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ความรักทั้งหมด แล้วสุดท้ายคุณอาจจะกลับไปเพียงเพราะความสงสารหรือบางคนคุณอาจจะไม่กลับก็ได้ แต่สุดท้ายเขาจะหาคุณเจอ อยู่ที่ว่าในวันนั้นตอนนั้นคุณจะตัดสินใจยังไงอีกครั้งอยู่ที่ตัวคุณนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 คนที่เกิดวันที่ 13 23 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจะรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ